สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาแจกสูตรวิธีการทำหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวที่ขายตามร้านอาหาร หมูแดดเดียวที่ทำกิน หมูแดดเดียวที่ทำขายนะคะ มีรสชาติและอัตราส่วนที่กลมกล่อมมากๆเลย และวันนี้จะทำยังไงนะคะ ใครที่อยากจะเอาไปทำขายค่ะ วันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ค่ะมาดูวัตถุดิบแรก วัตถุดิบแรกก็คือหมูสันนอกค่ะ ใครจะใช้เป็นหมูส่วนอื่นก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นหมูสันนอกที่มีมันติดมาเล็กน้อย และขั้นตอนนี้ก็มาหั่นหมูให้เป็นเส้นๆ อ่าสูตรนี้แอดมินจะหั่นหมูไม่ให้หนาจนเกินไป ไม่ให้บางจนเกินไป ความบางของแอดมินวันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ เวลาตากออกมาก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ แล้วเวลารับประทานก็จะรับประทานได้ง่ายๆ มีเส้นของหมูแดดเดียวที่สวยงามค่ะ ก็จะอาหั่นออกมาเป็นเส้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามันใหญ่จนเกินไปก็จะมีการเซาะให้เขาเป็นเส้นๆ ก็ทำอย่างที่แอดมินทำอยู่เลยค่ะ และในการหั่นเส้นของหมูแดดเดียวประมาณหนึ่งเซนติเมตรก็จะมีความสะดวกในเรื่องของการตากแดดค่ะ แดดบ้านเราบางทีก็มีแดดจัดมากๆ บางทีก็มีแดดน้อยนะคะ บางทีก็แดดไม่มีเลย ทีนี้จะทำยังไงก็คือวิธีการอย่างแรกเลยก็คือหั่นชิ้นหมูไม่ให้หนาจนเกินไปนั่นเองค่ะ และในการตากหมูเวลาก็จะกะไม่ได้อย่างแน่นอน แดดแรงหรือว่าแดดอ่อนนี่นะคะ ก็คือบางทีอ่ะเราก็วัดไม่ได้ เราจะใช้วิธีการกะเอาเองค่ะ และขั้นตอนนี้ก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันก่อนที่จะนำไปตากแดดค่ะ ปริมาณของหมูวันนี้แอดมินทำให้ดูก่อนอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะ ห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ และขั้นตอนนี้มาเริ่มปรุงรสชาติของหมูกันค่ะ ใส่พริกไทยลงไป จากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแอดมินใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ และต่อไปค่ะ ใช้เป็นซอสปรุงรสค่ะ อัตราส่วนแอดมินจะวางไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ส่วนใครจะชอบใส่ผงชูรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ก็กะเอาตามชอบนะคะสำหรับผงชูรส และขั้นตอนนี้ค่ะเราก็มาคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อย แอดมินจะหมักเขานะคะ จะหมักเนื้อหมูไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาตากค่ะ ภาชนะที่ใช้ในการตากเพื่อนๆก็เลือกเอาตามความสะดวกนะคะ วันนี้แอดมินใช้เป็นกระด้งค่ะ แล้วนี่ก็คือจะหมักไว้ ห้าถึงสิบ นาที วันนี้แอดมินก็เอาแค่ ห้า นาทีก็พอค่ะ เดี๋ยวก็เตรียมเป็นกระด้งไว้ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเตรียมตากหมูกันค่ะ ในการตากจะต้องเว้นระยะห่างกันนะคะ ไม่ต้องชิดกันเกินไปค่ะ ก็ตากเหมือนอย่างที่แอดมินตากเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นกระด้ง การทำหมูแดดเดียวแต่ละครั้งให้เพื่อนๆสังเกตดูแดดด้วยนะคะ บางคนก็แดดแรงจัดๆเลย แล้วถ้าเกิดว่านำไปตาก สอง ชั่วโมง หมูก็อาจจะแห้งจนเกินไป แอดมินแนะนำว่าในการตากจะต้องหมั่นออกไปดูอยู่ตลอดๆนะคะ ว่าหมูที่เราตากแล้วเนี่ยได้แล้วหรือยัง แล้วนี่ก็เรียงเสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะออกไปตากแล้วค่ะ ระยะห่างของการตากหมูก็สำคัญ แดดก็สำคัญ การหั่นหมูก็สำคัญ วิธีการหมักหมูรสชาติจะให้อร่อยก็สำคัญ ทุกอย่างสำคัญหมดค่ะ วันนี้แดดของแอดมินก็ไม่จัดจนเกินไปนะคะ ตากมาได้อยู่ที่ สอง ชั่วโมง ก็แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็จะไม่แฉะๆจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็กลับหมูค่ะ พอ พอตากแล้วได้หมูแบบนี้เราทำการกลับหมู จะตากไปอีกสักครึ่งชั่วโมง หรือว่าตากไปอีกสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ เมื่อครบกระบวนการอย่างแรกทุกอย่างแล้ว วิธีการทอด วิธีการทำก่อนที่จะไปทอดก็สำคัญมากค่ะ กับการทำขายนะ อันนี้แอดมินก็ตากหมูแดดเดียวได้ครบแล้วทุกอย่างได้แล้ว เราก็จะเอาความแห้งความ อ่าได้ลงตัวแล้วนะคะ ประมาณเท่านี้ จากนั้นแอดมินก็จะเก็บหมูค่ะ ใส่ลงในถุงพลาสติกค่ะ ก่อนที่จะนำไปทอดรับประทาน หรือว่าก่อนที่จะนำไปขายค่ะ ก่อนที่จะนำไปขายเพื่อนๆจะต้องนำหมูไปแช่ในช่องฟรีซหรือว่าไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเวลาทำขายไม่มีตู้เย็นก็ให้มีถังน้ำแข็งแล้วก็แช่ใส่ลงไปในถังน้ำแข็งค่ะ ก่อนที่จะครบที่เราแช่ไว้ ยี่สิบ นาทีมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ จะใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้ก็คือใบมะกรูดค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของหมูที่แช่ครบแล้วค่ะ ยี่สิบ นาที ก่อนที่เราจะนำหมูไปทอดค่ะ ทอดใบมะกรูดก่อนค่ะ จากนั้นก็ตักใบมะกรูดออกกระทะก็นำมาทอดหมูต่อได้เลยค่ะ มาพูดว่าทำไมถึงจะต้องเอาหมูไปแช่ในตู้เย็นก่อน ยี่สิบ นาที เพราะว่าความเย็นจะช่วยบล็อกเครื่องต่างๆที่อยู่ในหมู เวลาเราทอดหมูลงไปเครื่องต่างๆที่เราหมักมันจะเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ เวลาเราทอดเนี่ยเขาจะไม่ออกมาในระหว่างทอดค่ะ น้ำมันของเราก็ยังมีความสวยอยู่ค่ะ ทอดได้หลายๆรอบโดยที่ไม่มีอะไรติดอยู่ที่กระทะเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆดูน้ำมันของแอดมินนะคะ ก็คือจะไม่มีอะไรออกมาเลย แล้วก็จะไม่มีอะไรติดที่น้ำมันเลยนะคะ ถึงแม้ว่า อ่า ในการที่เราปรุงรสชาติเนี่ยจะใส่น้ำตาลลงไปด้วยค่ะ เราก็ทอดต่อในล็อตต่อไปในกระทะต่อไปได้เลยค่ะ ไฟที่ใช้แอดมินก็จะใช้เป็นไฟกลางก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ ปรับไฟลงมาเป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ แล้วก็มันทอดไปนะคะ แอดมินจะไม่ทอดให้กรอบนะคะ ทอดเอาพอแค่สุกๆนะคะ พอที่จะรับประทานอร่อยค่ะ จะไม่กรอบนะ การทอดก็มีส่วนนะคะ อันนี้เคล็ดลับต่างๆที่ในการทำหมูแดดเดียว แอดมินได้สูตรมาจากคนที่เขาทำขาย และเขาบอกสูตรนี้มา แอดมินก็นำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆ สำหรับคนที่อยากจะทำขาย สำหรับคนที่อยากจะทำรับประทานเอง และจะทำให้อร่อยนะคะ อันนี้ก็บอกสูตรกันแบบละเอียดเลยค่ะวันนี้ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมูแดดเดียว สูตรทำกินแล้วก็สูตรทำขายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับวิธีการ อ่า ทำหมูแดดเดียวที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆถ่ายทอดวิธีการทำที่ได้รับถ่ายทอดมาอีกที มาให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ